สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ภาพรวมให้กับคนราศีธนูกันค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 นะ มาดูกันว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นอะไรมา เปิ้ลจะพูดให้ฟังก็แล้วกัน แล้วแต่ไพ่จะบอกเดี๋ยวว่ามีอะไรสำคัญสำคัญเด่นๆในทุกๆเรื่อง การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ เราจะไล่ๆไปให้ฟังนะคะ พลังงานไพ่จริงๆแล้วอ่ะมันนับจากวันที่เปิ้ลเปิดไพ่แหละ คุณเข้ามาดูเมื่อไหร่ ถ้าเกิดมันเป็นช่วงก่อนมกราคมปี 66 มันก็เป็นพลังงานณปัจจุบันเนี้ยไล่ไปเลย จนถึงกลางปีหน้าเนาะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดูเป็นแนวทาง guideline เพื่อในการใช้ชีวิตนะว่ามันจะดีแค่ไหนนะคะ เปิดไพ่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ชาวธนูค่ะ ชาวธนูช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะเป็นแบบสากล คือคนที่เกิดวันที่ 23 พฤศจิกายนจนถึง 21 ธันวาคม เป็นดาวอาทิตย์เนอะแบบนี้ก็ได้ หรือจะดูตามลัคนาก็ได้ค่ะ ใครยังไม่ทราบวิธีหาลัคนาตัวเอง ตามลิงก์ไปหาได้เลย ลัคนาจำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆนะคะ แล้วคุณจะทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาอะไรนะ ช่องเปิ้ลเน้น2อย่างเอง คือลัคนากับวันเกิดนะ แต่ถ้าเกิดใครรู้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ถามว่าจะใช้ดูได้ไหม ก็ลองดูได้ค่ะ เปิ้ลคิดว่าพลังงานมันก็เป็นพลังงานรวมเนอะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบางส่วนหรือไม่ตรงเลยหรือตรงหมดเลยก็ได้ วิธีการง่ายสุดพูดทุกครั้งคือดูเป็นแนวทาง guideline เฉย ถ้าดูแล้วมันดีสบายใจแล้วก็จะได้แบบเหยียบคันเร่งเดินหน้าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ถ้าเกิดว่าพลังงานมันออกมาเหมือนมีคำเตือนหรือว่าคำแนะนำอะไรแบบนี้เนอะ เราก็จะได้ระมัดระวังตัวไว้เท่านั้นเองอะ เริ่มต้นกันเลย เปิดขึ้นมาเนี่ยคนราศีธนูค่ะในช่วงครึ่งปีหน้าเนอะครึ่งปีแรกของปีหน้าต้องบอกว่ามีไพ่ Major Arcana ไม่เยอะมากนะ มี The World มี Empress และมี Strength แต่ว่าโดยรวมพลังงานค่อนข้างจะดี แต่แปลกมากเลยตรงที่ว่าไม่มีพลังงานถ้วยเลย แปลว่าปีหน้าค่ะ เปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะไม่ได้สนใจในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกมากมายนะ อารมณ์อ่อนไหว emotional อาจจะไม่ค่อยมี แล้วก็น่าจะไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินซะส่วนใหญ่ แต่ถามว่ามีความสุขดีไหม เปิ้ลก็จะรู้สึกว่าคุณมีความสุขดีนะ แต่แค่ว่าคุณไม่ได้เอาใจไปอ่อนไหวหรือไปอินกับอารมณ์เยอะเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าคุณมี Empress คุณมี The World เป็นไพ่ของความเข้าอกเข้าใจ เป็นไพ่ของการที่ไม่ใช่แข็งกระด้างอะเนาะ แต่ว่ามันเหมือนเราก็เข้าใจโลกแล้ว เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เราเจออะไรมาเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ ตรงกลางตัวตนของคุณเป็น1เหรียญเลย เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมาก พลังงานเนี่ยราศีที่3ที่เปิ้ลทำแล้วนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่หมดเลยค่ะ แต่ว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณราศีธนูคือดี เพราะมันเป็น1เหรียญ แปลว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะ เหรียญในที่นี้อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องการเงินก็ได้ เน้นๆเลยผลประโยชน์ต่างๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่มีคนหยิบยื่นมาให้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน โอกาสชื่อเสียง โอกาสในเรื่องการเงิน โอกาสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นแบบช้าๆ และก็มั่นคง เพราะว่าคุณจะไม่ได้เร่งรีบไง คุณไม่ได้เหมือนเอาอารมณ์ไปวางกับมันเยอะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมีทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นความโดดเด่นเลยเรื่องการเงินมาอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่า1เหรียญขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะมีโชคมีลาภแหละ เหมือนถ้าเกิดใครนะชอบแบบอยากจะลุ้นอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆได้เพราะไม่อยากจะสนับสนุนหรือแนะนำให้คนแบบว่าลุ้นหรือเสี่ยงโชคเป็นหลักนะเราก็ต้องทำมาหากินอยู่ดี แต่ว่าพลังงานของคุณคือเป็นพลังงานของการทำมาหากินอยู่ดีนะ แต่ว่าเปิ้ลคิดว่าโอกาสที่คุณจะได้หรือโชคลาภที่คุณจะได้มันคือมาจากโอกาสสังคมเพื่อนฝูง การงานอะไรแบบนี้มากกว่า คือมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก่อให้เกิดเป็นรายได้ให้กับคุณในอนาคตได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นการเงินเปิ้ลบอกเลยนะว่าคุณไม่ติดขัด enjoy มีความสุข มีกินมีใช้ แฮปปี้ดีดา ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะ คุณเหมือนแบบตามหาอยู่ว่าจะมีใครช่วยเหลือคุณได้ไหม หรือว่ามันจะติดขัดไหม หรือว่ามันจะผ่านไปได้ไหม ก็จะบอกว่าจะมีมือพระเจ้าค่ะหยิบยื่นโอกาสหรือหยิบยื่นการเงินไหมคุณจะติดคุณก็จะไม่ติด เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีแรกปีหน้าเนี่ยคนราศีธนูเปิ้ลคิดว่าการเงินคุณค่อนข้างโฟลว์เลยนะ โฟลว์เลย แต่ว่าไม่ใช่พอพูดแบบนี้แล้วกลายเป็นว่าเราก็ใช้เงินแบบไม่คิดก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคุณจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ติดไม่ขัด ก็แล้วกันใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเด่นชัดเลยนะ ต่างประเทศออนไลน์การเดินทางโดดเด่นมากนะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็มีความโดดเด่นเหมือนกันค่ะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับของสวยงาม เงินทองก็ดีของเกี่ยวกับผู้หญิงแม่และเด็กต่างประเทศก็ดี คือจริงๆต้องบอกว่ามันโดดเด่นแทบจะทุกสายงานเลยนะสำหรับคนราศีธนู คือจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้รับโอกาสนั้นๆนะ ซึ่งมันคิดว่าคุณจะรับโอกาสนั้นไว้ด้วย แล้วมันก็จะมีทิศทางที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะ การงานไม่ได้ติดขัด ไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้แบบหักโกรกมาก แต่ถามว่ามีอุปสรรคบ้างไหม ก็ต้องบอกว่ามี มันอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่แบบต้องเดินทาง ต้องติดต่อประสานงานกับคนเยอะไหม มีนะ แต่ว่าอุปสรรคต่างๆคุณจะผ่านไปได้ เพราะว่าคุณมีความเข้มแข็งค่ะ คุณตัดสินใจได้อย่างแบบชาญฉลาดเนอะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ เป็นคิดว่าพลังงานของคุณคือเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แล้วก็ตัดสินใจได้ค่อนข้างดี พลังงานของคุณในครึ่งปีแรกปีหน้าเนี่ย คือตัดสินใจแบบดีมากเลยในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็มีแนวโน้มที่จะต้องติดต่อหรือเจอกับคนไกลๆเยอะด้วยนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เดินทางเลย ก็อาจจะเป็นการค้าขายติดต่อทางออนไลน์ หรือว่าโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โดดเด่นค่ะ คุณจะมีชื่อเสียงและประสบ ความสำเร็จเลยมีไพ่ The World กับ Empress ขึ้นมาเป็นคิดว่าดีมากแล้วเกิดใครทำงานกับผู้หญิงเยอะๆเนาะเป็นคิดว่าก็โดดเด่นเหมือนกันนะหรือตัวคุณเองเป็นผู้หญิงและก็อยู่ในแวดวงที่ต้องทำงานกับผู้หญิงเยอะๆอาจจะเป็นแบบเครื่องประดับของเกี่ยวกับของสวยงามแม่และเด็กอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะโดดเด่นมากรวมถึงการเดินทางด้วยใครทำงานเกี่ยวข้องกับขนส่งเดินทางนำเข้าส่งออกแบบเนี้ยก็โดดเด่นมากเช่นกันเนาะการงานการเงินเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยเป็นคิดว่าดีมากนะใครอยากเดินทางท่องเที่ยวก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางเพราะว่าชีพจรลงเท้าพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้มากจนแบบไม่มีเวลาทำงานอะเป็นคิดว่าคุณสามารถ work life balance ของคุณได้เป็นอย่างดีเรื่องสุขภาพนะก็ enjoy ค่ะมีความสุขกับชีวิตดีนะเปิ้ลก็เลยรู้สึกว่า ให้ระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึงอาจจะอ้วนง่ายอาจจะรู้สึกว่าอวบอั่นขึ้นมาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่ากินดีอยู่ดีเนาะก็มีความสุขอะ happy ดีด้าแบบนี้ได้แล้วก็ระวังอีกอันนึงอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่าฟันนะที่อาจจะเหมือนแบบกินเยอะใช่ไหมอาจจะน้ำหนักตัวขึ้นแล้วก็ปวดเข่าปวดขาแบบนี้เป็นไปได้แล้วก็เกี่ยวกับฟันค่ะพวกระบบกระดูกทั้งหลายอะไรเงี้ยแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะโดยรวมไม่ได้มีปัญหา อะไรเลยมันคิดว่าค่อนข้างจะดีมาก ใครที่คิดว่าอยากจะเดินทางไกลอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศไปทำงานมีเกณฑ์นะก็รู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไกลๆเหมือนกันบางคนอาจจะแค่เดินทางไปเที่ยวบางคนเดินทางไปหาประสบการณ์ไปเรียนต่อไป take course ไปอะไรเงี้ยใครที่สนใจเกี่ยวกับต่างประเทศค่อนข้างโดดเด่นถ้าเกิดไม่ได้ไปต่างประเทศก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาอะไรแบบเนี้ยก็ค่อนข้างจะดีมากเช่นกัน ในเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าพลังงานเนี่ยไม่ได้มีถ้วยขึ้นมาเลยตั้งแต่เราพูดไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะคือพลังงานเนี่ยมันอาจจะมีการเริ่มต้นนะคุณอาจจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาได้ถ้าคุณเป็นคนโสดเจอจากออนไลน์ได้จากหน้าที่การงานจากการเดินทางเป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเหมือนกับว่าคุณยังไม่ได้เอาใจไปลงเยอะก็คุยได้นะแบบไปเรื่อยๆก็แล้วกันแต่ว่าก็ยัง 50-50 ยังไม่ได้มันเหมือนเราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักมากขนาดนั้นคุณอาจจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นยังมีชีวิตที่ลั้นลายังอยากจะใช้ชีวิตอะเหมือนเรายังอยากแบบมี passion กับเรื่องอย่างอื่นเดินทางท่องเที่ยวทำงานนู่นนี่นั่นหาเงินอะไรเงี้ยต่างๆมากกว่าเรื่องความรักใครที่โสดอยู่ก็เลยเหมือนกับว่าก็คุยได้นะแต่ว่าไม่รีบไม่ได้แบบฉันจะต้องรีบแต่งงานภายใน3เดือน5เดือนอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นพลังงานแบบนั้นเนาะแต่ว่ามันจะมีคนที่ดีๆเข้ามาแล้วทำให้คุณได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์แบบช้าๆอย่างมั่นคงแต่อนาคตถามว่ามีโอกาสพัฒนาได้ไหมถ้าอยู่กันไปยาวๆนะเลย6เดือนนี้ไปเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาได้อันนี้ถ้าเป็นคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นเปิ้ลคิดว่ามันจะมีการเหมือนแบบพัฒนาไปข้างหน้ามันจะมีการพูดคุยเข้าอกเข้าใจกันไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งเลยนะแปลว่ามันจะมีการตกลงร่วมกันว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันแปลว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าเราจะพัฒนาหรือเราจะยังไงอะไรเงี้ยมันจะมีความชัดเจนแล้วมันจะมีการ step up นะเท่าที่เปิ้ลเห็นมันจะมีการ step up เพิ่มขึ้นส่วนคนที่เป็นแฟนกันเหมือนกันมันก็จะมีการเริ่มต้นค่ะอย่างเช่นว่าอาจจะเหมือนตกลงปรงใจว่าเราจะวางแผนแต่งงานไหม เราจะแบบมีลูกไหมหรืออะไรยังไงเนอะคือมันจะมีการ step up ในความสัมพันธ์มากขึ้น ซึ่งคุณจะมีความ complete ในความสัมพันธ์มากขึ้นนะ ใครที่แบบเป็นแฟนกันมานานแล้วมันสุกงอมมันก็จะอยู่ในจุดที่แบบงั้นเราลงเอยแต่งงานกันดีไหมย้ายมาอยู่ด้วยกันมันอาจจะไม่ได้จัดพิธีจริงจังก็ได้นะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าโอเค เขาเลยผูกข้อไม้ข้อมือพ่อแม่รับรู้แล้วก็อยู่ด้วยกันเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่ามันจะมีการเติมเต็มกันใครแต่งงานกันแล้วหรือว่าอยากมีบุตรมีลูกมีเกณฑ์นะคะถ้าเกิดคุณเป็นคุณผู้หญิงนะแล้วก็มีแฟนเป็นผู้ชายนะมีเกณฑ์ที่คุณจะตั้งครรภ์ได้นะแล้วก็จะแบบ complete อ่ะมันคิดว่าถ้าเกิดใครรอคอยการมีบุตรมีลูกก็ถ้าพยายามมันคิดว่าปีนี้มีโอกาสที่คุณจะมีลูกสมหวังถ้าใครเป็นเพศชายแล้วมีแฟนเป็นผู้หญิงเนอะก็มีโอกาสที่แฟนของคุณจะตั้งครรภ์ได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นใครพร้อมคุณ go ahead เลยค่ะแต่ถ้าเกิดใครไม่พร้อมก็ระมัดระวังนิดนึงเท่านั้นเองเพราะว่าดูแล้วมีแนวโน้มที่จะมีบุตรมีลูกนะต่อยอดความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดใครแบบเป็น LGBTQ หรือว่าไม่ได้แบบเป็นเพศตรงข้ามกันอะไรอย่างงี้เนอะก็อาจจะมีการเหมือนแบบ รับเด็กมาเลี้ยงหรือว่าเหมือนเอาน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันก็จะมีการ complete ให้แบบว่าครอบครัวมีความอบอุ่นสมบูรณ์แล้วก็รักกันดีค่ะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเปิ้ลไม่ได้เห็นว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรเลยนะยิ่งถ้าเกิดใครแบบไปฮันนีมูนไปเที่ยวไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันนะก็จะยิ่งสร้างความแช่มชื่นให้ก็แล้วกันแต่ว่าโอเคพลังงานมันอย่างที่บอกแหละตั้งแต่ต้นเลยว่ามันไม่ได้มีถ้วยแปลว่าเราจะไม่อีโมง่ายเราจะไม่ขี้งอนขี้เหวี่ยงขี้หวีดพลังงานอะไรแบบนั้นมันจะไม่มีสำหรับคนราศีธนูเลยเนาะจะมีพลังงานแบบมีความเป็น masculine มีความเป็น feminine อยู่ในตัวเองคือเป็นแบบมีความลงตัวมีความสมดุลได้ด้วยตัวเองซึ่งค่อนข้างดีมากเลยนะพลังงานค่อนข้างจะดีมากนะคะต่อมาเปิ้ลเปิดไพ่ Character Emotion Card การ์ดของเปิ้ลเองค่ะใครสนใจอยากสั่งซื้อก็ยังสั่งซื้อกันได้อยู่นะตอนนี้นะคะมาดูกันว่าพลังงานในช่วงครึ่งปีแรกของปี66นะมกราคมจนถึงมิถุนายนพลังงาน หลักๆเลยของคนราศีธนูในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีลักษณะเป็นประมาณยังไงบ้าง5ใบนะมาดูกันค่ะ มาใบแรกขี้แยเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไม่อีโมง่ายอะความขี้แยมันอาจจะหมดไปแล้วนะเปิ้ลคิดว่าคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะไอ้ความขี้แยนี่หมายถึงว่าเราอาจจะอารมณ์ละมุนละไมคุณจะไม่ อย่างที่บอกแหละมันไม่ได้เป็นพลังงานแบบ masculine แบบแข็งแข็งแกร่งแข็งกระด้างแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นนะแต่ว่าคุณอาจจะแพ้ทางก็ได้ถ้าเกิดคุณไปเจอคนขี้แยหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะจิตใจดีช่วงนี้คุณมีความเป็น feminine เยอะเหมือนกันนะมีความเป็นแม่เข้าอกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลคิดว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ขี้แยให้คนอื่นเห็นแหละแต่ว่าคุณอาจจะมีความอ่อนโยนนะมากในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ รักธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดไปเดินทางท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างดีนะมีเกณฑ์สูงมากเลยว่าจะได้ไปเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ธรรมะธรรมโม เป็นช่วงที่คุณจะเข้าใจโลกค่ะ คุณจะเหมือนมีความเข้าอกเข้าใจธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายนะ เหมือนแบบว่าไตรลักษณ์เนอะ แบบว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรเงี้ย คุณก็จะไม่ไปยึดติดกับอะไรมาก ก็ถึงบอกว่าคุณไม่ได้เอาอารมณ์ไปใส่กับมันเยอะ ถ้าเกิดคุณขี้แยมันก็แป๊บเดียว เหมือนคุณรู้ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เศร้าทุกข์นะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ย คือเราจะไม่ไปยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นเวลานานมาก ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะคนราศีธนู โกรธง่ายหายเร็วเห็นไหม คือมันอาจจะมีเรื่องให้คุณ คือคนเราเป็นแบบคนนะเนาะ เราก็ยังเป็นปุถุชนธรรมดา มันก็มีโอกาสที่เราจะโกรธ เราจะโมโหนู่นนี่นั่น แต่คุณจะวางใจได้เร็วมากเลย คือแป๊บเดียวหาย แป๊บเดียวหาย คือเหมือนเรารู้ว่า อ่ะ โกรธไปก็เท่านั้น โกรธไปก็หน้าแก่ งั้นก็ไม่รู้จะโกรธไปทำไม หรือว่าไม่รู้จะโมโหไปทำไม ไม่มีอะไรดีกับเรา อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ใจบุญทั้งธรรมะธรรมโมทั้งใจบุญเลยนะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะทำบุญนะ ช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างงี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะ ใครที่แบบชอบทำบุญอยู่แล้วก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ เพราะว่าดูแล้วคุณก็มีโอกาสดีๆเข้ามาจริงๆจากการที่คุณเป็นคนแบบคิดดีทำดีพูดดีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างดีมาก ต่อมาเปิ้ลเปิดไพ่คู่บุญให้ค่ะว่าพลังงานไพ่คู่บุญนะ อยากจะแนะนำอะไรคุณหรืออาจอยากจะบอกอะไรคุณในช่วงครึ่งปีแรกของปี 66 นะคะ มาดูกัน มา สัก 3 ใบเนาะว่าไพ่อยากจะบอกพลังงานในช่วงครึ่งปีแรก 66 ให้กับคนราศีธนูยังไงบ้าง ลัคนาธนูนะ ความจำเป็น มันอาจจะมีเหตุที่คุณจำเป็นเนี่ย ถึงบอกว่า พอมันถึงจุดที่คุณจะแบบต้องทุบหม้อข้าวเลยเห็นปะ การเงินของคุณมันจะดีขึ้น คือบางคนนะบอกว่ามันจะดีขึ้นได้ยังไง ตอนนี้คือฝืดติดขัดไม่รู้จะไปแบบยืมใครดีนู่นนี่ เนี่ยมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสุดท้ายแล้วคุณจะรอดนะ ป้าต้องบอกแบบนี้ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาการเงินนะ แต่ถ้าเกิดใครบอกไม่มีปัญหาการเงินก็คือตอนนี้เราอาจจะคิดเยอะในเรื่องการเงินมากขึ้น เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณสุรุ่ยสุร่ายนะ หมายความว่าคุณก็จะคิดเยอะแหละว่าอะไรจำเป็นที่จะซื้อก็ค่อยซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นเราก็เหมือนจะอิกนอมาหรือเราก็จะเหมือนแบบข้ามไปก่อนจะไม่ได้ใช้เงินตามอารมณ์แล้วอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินอะไรเท่าไหร่นะซึ่งเปิ้ลคิดว่าพลังงานดีมากเลย ติดอยู่นะมันเหมือนกับคุณอาจจะยังมีความคิดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างก็ได้ในช่วงนี้นะเปิ้ลคิดว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองค่ะถ้าเกิดคุณเลิกยึดติดใช้คำนี้ถ้าคุณเลิกยึดติดคุณปล่อยวางได้อย่างที่บอกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปโกรธไปก็เท่านั้นหรือใดๆก็ตามนะเพราะคุณเลิกยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นอันนี้เหมือนจะเป็นคำแนะนำมากกว่าเพราะว่าบางคนเท่านั้นเองที่เปิ้ลรู้สึกว่าคุณอาจจะยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ไม่ move on หรือว่าเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆเนอะไพ่เหรียญก็เป็นไพ่ของการที่จริงๆคนราศีธนูเป็นคนดื้อนะแต่ว่าถึงแม้จะเป็นคนที่เหมือนเราเป็นคนที่ปรับตัวง่ายก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเรายึดติดกับอะไรเนี่ยเราจะค่อนข้างยึดมั่นถือมั่นแล้วเราก็ ไม่ค่อยที่จะพยายามไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณ โอนอ่อนผ่อนตามหรือว่ายืดหยุ่นบ้างมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะอันนี้คือพลังงานที่อยากจะบอกสั่งการอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจไหมมีไพ่สเตรงขึ้นมาอย่างที่เปิ้ลบอกว่าการตัดสินใจของคุณคือมันมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจมีเรื่องให้คุณแบบต้องเป็นผู้นำอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแหละซึ่งคุณจะผ่านไปได้แล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาคุณจะมีความก้าวหน้านะหลายๆคนอาจจะไม่ตัดสินใจแล้วรอคุณเป็นคนตัดสินใจอะไรเงี้ยช่วงนี้คุณก็เลยอาจจะแบบรู้สึกว่าทำไมอะไรๆก็มาให้ฉันตัดสินใจหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ตัดสินใจมันงานก็ไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้อำนาจสั่งการของคุณเต็มที่แต่ว่าคนราศีธนูต้องระวังความติดดีนิดนึงบางทีพอเราแบบมีอำนาจมากๆเราอาจจะบ้าอำนาจได้เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับอำนาจบารมีต่างๆที่เรามีเนอะให้เราเหมือนแบบ อยู่บนความที่แบบเหมาะสมอะอย่าไปติดดีมากเราไม่ได้เป็นคนที่แบบดี 100% ขนาดนั้นไม่ได้ perfect ขนาดนั้นเนอะพอคุณติดดีน้อยลงคุณก็จะมีความดื้อน้อยลงอันนี้คือราศีธนูเป็นพิเศษที่เปิ้ลอยากจะแนะนำนะคะต่อมาเปิดไพ่ Angel Answer ให้ค่ะคุณมีคำถามอะไรที่คุณอยากจะถามอยากจะรู้ในช่วงครึ่งปีแรกของปี66มาดูกันว่านางฟ้าจะตอบคุณว่าอะไรนะคิดขึ้นมาสัก1ข้อก็แล้วกันเนาะพลังงานจะเป็นยังไง มา1ใบคำตอบคือ ask for help from others ค่ะคือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบางทีอะเรามีความเหมือนแบบถ้าเรามีอุปสรรคปัญหาแล้วเราอาจจะเหมือนที่ผ่านมาเราพึ่งพาตัวเองเนาะยึดติดในสิ่งที่แบบตัวเองเป็นตัวเองมีอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ลองถามคนอื่นคุณอาจจะได้มุมมองใหม่ๆบางทีไอ้การยึดติดของคุณเป็นมุมมองแค่ของคุณข้างเดียวใช่ไหมถ้าเกิดคุณไปถามคนอื่นคุณไปขอไอเดียความเห็นคนอื่นมันทำให้คุณเปิดกว้างค่ะแล้วคุณอาจจะได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆเยอะขึ้นอันนี้ใช้ได้กับทุกเคสนะเปิ้ลคิดว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามการงานการเรียนการเงินอะไรต่างๆคุณขอความช่วยเหลือจะมีคนช่วยเหลือคุณเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยเวลาคุณติดขัดน่ะ1เหรียญขึ้นมาแปลว่าจะมีโอกาสดีๆหยิบยื่นให้คุณจากคนที่คุณอาจจะไม่คาดคิดก็ได้นะแต่พอคุณขอความช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันก็จะได้รับความช่วยเหลือที่ค่อนข้างจะดีมากเลยอันนี้คือนางฟ้าบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแปลว่าให้คุณปล่อยวางให้คุณอย่าคิดว่าแบบ ต้องพึ่งตัวเองอย่างเดียวอะไรเงี้ยบางอย่างมันอาจจะถึงจุดที่คุณต้องขอความช่วยเหลือคนอื่นแล้วคุณจะมีมุมมองที่เปิดกว้างมากขึ้นได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ทุกอย่างมันจะราบรื่นกว่าการที่คุณทำอะไรคนเดียวประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะต่อมาสุดท้ายกับข้อความบุญค่ะเรามาดูกันว่าในช่วงปีใหม่นี้เนอะเราจะขึ้นปีใหม่แล้วหรือว่าข้ามมาในครึ่งปีแรกเนี่ยเราควรจะทำบุญอะไรดีเพราะคุณเป็นคนธรรมะธรรมโมแล้วก็ใจบุญด้วยใช่ไหมคุณอาจจะทำบุญเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเรามาดูข้อความบุญกันค่ะว่าข้อความอยากจะบอกอะไรคุณเนอะอาจจะเป็นแบบจริตของคุณหรือเปล่าสัก3อย่างก็แล้วกันแล้วคุณลองดูว่าคุณจะไปมูไปไหว้หรือว่าจะทำบุญเกี่ยวกับอะไรดีนะเผื่อใครไม่มีไอเดียนะ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะก็เป็นพญานาคเนอะที่คำชะโนดอะไรว่าไป เดี๋ยวนี้ก็มีหลายที่แล้วอาจจะไม่ต้องคำชะโนดก็ได้นะพ่อปู่แม่ย่านะคะแล้วก็สรรพสัตว์ค่ะแปลว่าทำบุญกับสัตว์ทั้งหลายนะก็ดีสรรพสัตว์นี่คือแบบกว้างมากเลยเนาะจะแบบปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าจะไถ่ชีวิตโคกระบือจะช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายได้หมดเลยน้องหมาน้องแมวน้องช้างอะไรเงี้ยได้หมดเลยเนาะก็ค่อนข้างจะดีสำหรับคุณนะคะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็เสด็จพ่อร5ค่ะก็ไปกราบขอพรเสด็จพ่อร5กันได้นะคะประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูค่ะหวังว่าจะชอบกันกับคลิปแบบนี้ก็ดูเป็นแนวทาง guideline ขอให้ปีใหม่นี้เนาะปี 2566 เป็นปีที่ดีของคุณและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ